ด้วยที่ประชุมกปส.ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้อนุมัติการจัดตั้งงบสนับสนุนของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านสำนักงานกปร.เพื่อก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ก่อสร้างขึ้นบนพื้นที่ของมูลนิธิโครงการหลวง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่รวม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ไร่ ในการดำเนินงานนั้น ประธานมูลนิธิโครงการหลวง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการก่อสร้าง โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร เป็นประธานคณะกรรมการ จากนั้น ประธานกรรมการอำนวยการก่อสร้าง ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการอีก เก้า คณะ เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนการดำเนินการ พร้อมแต่งตั้งคณะผู้จัดการโครงการเพื่อประสานการปฏิบัติงานอีก สาม คน ในการดำเนินการออกแบบอาคารสถานที่ โครงการหลวงได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ประกอบด้วยกลุ่มอาคาร สาม กลุ่มได้แก่ อาคารอำนวยการ หนึ่ง หลัง อาคารสำนักงาน สอง หลัง และอาคารปฏิบัติการ สาม หลัง การก่อสร้างได้เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนจากกองทัพบก ในฐานะคณะอนุกรรมการการก่อสร้าง และกองทัพภาคที่ สาม ในฐานะคณะอนุกรรมการควบคุมการก่อสร้าง มีกรอบระยะเวลาการก่อสร้างรวม ยี่สิบ เดือน กำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานกรรมการมูลนิธิและประธานคณะอนุกรรมการตรวจรับงานก่อสร้าง พร้อมคณะอนุกรรมการได้เดินทางไปตรวจรับงานก่อสร้างในงวดงานที่ หนึ่ง สอง และ สาม ซึ่งแล้วเสร็จคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกเจ็ด สำหรับการดำเนินงานในงวดที่ สี่ มีกำหนดตรวจรับงานในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยขณะนี้การก่อสร้างอยู่ระหว่างการดำเนินงานในงวดงานที่ ห้า หก และ เจ็ด สำหรับอาคาร Data Center เพื่อรองรับระบบสื่อสารและสารสนเทศ ภายในศูนย์วิจัยนั้น เป็นอาคารใหม่ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกสทช.โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้จัดทำแบบ ในด้านงบประมาณการก่อสร้าง สำนักงบประมาณได้เห็นชอบวงเงินงบประมาณการก่อสร้างภายใต้โครงการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการตามแนวพระราชดำริ ตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นวงเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โดยเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่เหลือเป็นงบผูกพันข้ามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ทั้งนี้ มติที่ประชุมคณะกรรมการกปส.เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เห็นชอบให้โครงการหลวงขอตั้งงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสำนักงานกปร.และให้สำนักงบประมาณสนับสนุนงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในการปรับปรุงภูมิทัศน์